สวัสดีครับผมร้านบังดุลนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวบ่วงดักนกอีลุ่มดักไก่นะครับ อ่าตอนนี้ก็เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะครับ ครับผมอ่าก็จะเป็น มีทั้งบ่วงเดี่ยวและบ่วงผีเสื้อนะครับบ่วงเดี่ยวบ่วงผีเสื้อนี่คือบ่วงเดี่ยวด้านล่างนะครับบ่วงผีเสื้อจะด้านบนนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับกันนะครับ อ่านี่คือบ่วงเดี่ยวนะครับ อ่าพันหลักเรียบนะครับพันหลักเรียบ เหล็กเป็นเหล็กกาวาไนท์นะครับหลักหลักกาวาไนท์ ห่วงเลขแปดเป็นห่วงทองเหลืองนะครับ ต่อสายเอ็นแบบมีห่วงตัวล็อกขานะครับ อ่านี่ก็กำลังใส่รังเก็บอยู่นะครับ อ่าส่วนบ่วงนกอีลุ่มก็ จะสั้นกว่าไก่นิดนึงนะครับ อ่าใครที่สนใจนะครับ อยากได้บ่วงดักไก่ บ่วงดักอีลุ่มก็โทรมาได้ครับศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม ศูนย์ สาม เก้า แปดนะครับของมีเยอะนะครับของมีเยอะเดี๋ยว ขอตัวไปแพ็คของก่อนนะครับสวัสดีครับ